สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้มาพ้อกับสาวอุบลคนมักม่วนอีกคือเก่าคือเดิมค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้สาวอุบลได้ แนวมาสู่กิน ยำลูกชิ้นพี่น้อง ยำลูกชิ้นยำตลาด ยำลูกชิ้นแต่ว่าใส่วุ้นเส้นนำพี่น้อง มามาพี่น้องมา น้ำดอก ใส่เห็ดหูหนู เห็ดหูหนู โอ้แม่นเห็ดหูหนูอยู่บ่เห็ดอิหยังก่อนเขาใส่ยำนี่แหม จักเขาเอิ้นอิหยังดอกบ่แม่นเห็ดหูหนูนะเขาเอิ้นอิหยังบุน่ะ เอิ้นหยังบ่รู้กินโลด บอกว่าเอารสจัด เผ็ดๆ ใส่เส้นพร้อมพี่น้อง เอาวุ้นเส้นใส่นำ ได้มาปรุงไว้อีกพี่น้องเอ้ย เขายำแบบว่า มันเป็นแบบว่า จั่งใดล่ะ มันเปรี้ยวแบบ เปรี้ยวบ่นัว เปรี้ยวบ่นัว เปรี้ยวบ่นัวแล้วก็เป็นแบบ จั่งใดล่ะ เปรี้ยวคือจั่งรสแบบ บ่แม่นบักนาวนะพี่น้อง คือน้ำส้มน่ะ ความเปรี้ยว คือจั่งเปรี้ยวน้ำส้มคือมันเปรี้ยวบักนาว มันเปรี้ยวแบบปี๊ดไปเลยอะ แล่นลงทุ่ง มันบ่มีแนวกินมันบ่มีหยังขาย ลองน้ำจักบาทกันพี่น้อง เข้ามาคุยกัน เสียงดังดัง ห้องอยู่ติดพม่า มีเห็ดเข็มแบบ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะเนาะ มักอะไรถูกใจก็แชร์สาวอุบลเด้อค่ะพี่น้องค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ